ใครเจอปัญหาผิวหน้าแบบเดียวกันอยู่ มีฝ้ากระจุดด่างดำกวนใจ มีริ้วรอยล่องลึกที่เห็นได้ชัด ห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาดให้ดูผิววัย
อะ
สามสิบห้า บวกของเราตอนนี้ ผิวกระจ่างใสขึ้นมาก เพราะไปเจอกระปุกนี้มาค่ะ ครีมโสมดาราริน dararin Vitamin Booster Cream ที่เขาเป็นสารสกัดหลักจากโสมที่ช่วยฟื้นฟูสร้างเซลล์ผิวใหม่
ทิม
ช่วยทั้งเรื่องริ้วรอยและความกระจ่างใสในขั้นตอนเดียว เนื้อครีมเข้มข้นแต่ทาง่ายไม่เหนอะหนะผิวเลยค่ะ และยังมีกลิ่นโสมอ่อนๆด้วยแค่ขั้นตอนเดียวจบเลยทุกคนไม่ต้องทาหลายตัวแล้ว
ใช้
เพราะเขาอัดแน่นมาทั้งสารสกัด Pro Extract ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ อัลฟาอาร์บูติน ช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ วิตามิน บี สาม ช่วยฟื้นฟูผิวเสียให้กลับมาแข็งแรง คอลลาเจน ช่วยลดเลือนริ้วรอย และสารสกัดอื่นๆ อีกหลายชนิดเลยค่ะ นี่เราใช้ต่อเนื่องมากระปุกที่
ค่ะ
สาม แล้วติดใจมากๆเลยค่ะ เหมือนได้เติมวิตามินให้ผิวในทุกครั้งที่ทาเลย รู้สึกได้เลยว่าพวกฝ้ากระรอยดำดูจางลง ผิวชุ่มชื้นกระจ่างใส แถมพวกริ้วรอยก็มองไม่ค่อยเห็นแล้ว ได้สุขภาพผิวดีกลับคืนมา โชว์ผิวได้แบบไม่ต้องคอยปกปิดหนาๆแล้วค่ะ ใครอยากผิวดีต้องลองแปะพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าแล้ว